สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เดี๋ยววันนี้มีมีมีวันนี้มีดวงหลายดวงเข้ามาให้ให้ดูนะ ก็เลยจะทำแยกเป็นคลิปๆไป เพราะว่าถ้าเกิดตอนแรกคิดว่าจะมารวมๆกันเนี่ย เดี๋ยวจะงงนะ ถ้างั้นมาดูมาดูว่าอันเนี้ยของดวงคนเนี้ยเขาเป็นเขาจะเป็นยังไงนะ น้องคนนี้น้องคนนี้เขาให้มาเขาเกิดวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาสองห้าหนึ่งหกค่ะ เวลา เจ็ดนาฬิกาคือ เจ็ดโมงเช้าเรามาเปิดปฏิทินดูแล้วมันตรงกับวันพฤหัสเดือนเก้าปีฉลูนะ ปีฉลูนะ ถ้างั้นเพื่อนๆก็ตรงเนี้ยทุกคนเพื่อนๆสามารถ ดูดวงตัวเองได้เลย เพราะเราจะตรงนี้เราจะเขียนละเอียดเลยแล้วไอ้ความหมายของแต่ละเรือนเนี่ยมันหมายถึงเดือนอะไรนะ หมายถึงอะไรนะ ตรงนี้สามารถเรียนด้วยตัวเองได้เลย เอามาเอามาตั้งเอามาเดือนปีเกิดมาแล้วมาตั้งฐานวันฐานเดือนฐานปีทักษะก็ตรงนี้จะมาตรฐานอยู่แล้วค่ะ เราเกิดวันไหนก็เอาวันจันทร์วันอาทิตย์ก็เลขหนึ่งวันอังคารเอ้ยวันอาทิตย์เลขหนึ่งวันจันทร์เลขสองวันวันอังคารเลขสามวันพุธเลขสี่วันเสาร์เลขเจ็ดวันพฤหัสเลขห้า พุธกลางคืนใช้ราหูคือเลขแปดวันศุกร์ใช้เลขหกค่ะ ตรงนี้ก็จะมีมีฐานอันนี้คือฐานฐานวันนะคะเขาเกิดพฤหัสก็เลขห้าตั้งนับนับไปเลยห้าหกเจ็ดถ้าเกินเกินอย่าเกินเจ็ดถ้ายังไม่ถึงเจ็ดก็เริ่มต้นใหม่เป็นหนึ่งห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่อันนี้ฐานเดือนเขาเกิดเดือนเก้าเดือนเก้ามันเกินเจ็ดก็ต้องเอาเจ็ดไปลบเจ็ดลบเออเจ็ดลบเก้าเหลือสองเหลือสองก็เป็นแล้วก็จะมาตั้งฐานฐานเดือนก็คือสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่งอันนี้ฐานปีเขาเกิดปีฉลูชวดฉลูก็คือเลขสองเลขสองก็มาตั้งตรงนี้เลยคือเนี่ยค่ะเลขสองก็คือสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่งนะคะแล้วก็เอาไอ้สามฐานเนี่ยมาบวกกันละบวกกันสามฐานเนี่ยห้า สอง สองเนี่ยบวกกันได้เก้า อันนี้หก สาม สามบวกกันได้สิบสอง อันนี้เจ็ดบวกสี่บวกบวกสี่ได้สิบห้าอันเนี้ยหนึ่งบวกห้าบวกห้าก็เป็นสิบเอ็ด อันนี้สองบวกหกบวกหกเป็นสิบสี่อันเนี้ยเจ็ดบวกสาม เป็นสิบบวกอีกเจ็ดก็เป็นสิบเจ็ด สี่บวกบวกหนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสี่ ห้า หกก็ได้เลขหกตรงมาเป็นเลขหกตรงนี้ค่ะดวงตรงนี้เขาผ่านมาแล้วเขาผ่านมาแล้วแปดเดือนนะเหลืออีกสี่เดือนอะไรถ้ายังไม่เกิดมันจะเกิดขึ้นถ้าอะไรที่เกิดมาแล้วคือเกิดไปแล้วดวงนี้จะมี เอ่อมีให้มีให้อ่านเยอะเลยบางดวงเขาบางดวงเขาบางคนดวงเรียบๆไม่มีอะไรมากมายแต่ดวงคนนี้ปัญหาเยอะเลยนะมีทั้งปัญหาแล้วก็เดี๋ยว อันเนี้ยมันจะมีของอีกสี่เดือนมันจะหมดแล้วเราเราจะทายอายุก่อนล่วงหน้าเดี๋ยวจะงงเพราะหลายคนพอเราทายล่วงหน้าเขาจะงงสับสนว่าเอาปีหน้ากับปีนี้มามาบวกมาผสมผสานกันนะมันไม่ใช่บางทีมันมันมันค่อนข้างสับสนอย่างอย่างเราอะเรารู้แต่ว่าอย่างคนที่เขาไม่ได้ได้เรียนเรื่องนี้มาก่อนนะเขาก็เขาจะงงถ้างั้นเราก็จะบอกตรงนี้อายุย่างสี่สิบเก้านะอายุย่างสี่สิบเก้าถ้าจะดูใหม่เดี๋ยวเอาไว้ให้เลยวันเกิดมาแล้วนะเขียนมาใต้คลิปนะว่าจะดูเดี๋ยวเราจะดูให้ใหม่ว่า เราดูตรงนี้ให้แล้วล่ะแต่ว่ามันมีดีมีไม่ดีแต่ว่าจะไม่บอกตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะงงจะสับสนกันถ้าอย่างนั้นตรงนี้อายุย่างตรงนี้ สี่สิบแปดเต็มย่างสี่สิบเก้ามาแล้วคือย่างสี่สิบเก้ามาได้แปดเดือนแล้วเหลืออีกสี่เดือนนะคะเหลืออีกสี่เดือนเนี่ยเพราะว่าเขาเกิดยี่สิบสามสิงหาพอถึงวันเกิดยี่สิบสามสิงหาเนี่ยตรงนี้อายุตรงนี้จะเปลี่ยนแล้วนะคะมันจะต้องจะต้องดูใหม่ว่า ตรงนี้ค่ะมันจะเปลี่ยนไปแล้วอายุจะเปลี่ยนนะคะของคนนี้เราก็มาตั้งของเขานับอย่างนี้เขาเกิดวันพฤหัสก็เกิดพฤหัสเอาเลขห้าเป็นเป็นวันเป็นฐานเนี่ยค่ะเราก็จะนับอายุสี่สิบเก้านับช่องละสิบไปเลยแต่ว่าถ้ามันเลยไม่ถึงสิบก็นับนับช่องละหนึ่งถ้าเราจะนับช่องละหนึ่งเนี่ยมันก็นานนานมากนับช่องละสิบไปเลยนะสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ แล้วมันไม่ถึงมันไม่ถึงอีกอีกอีกเก้าเศษเก้าเนี่ยมันไม่ถึงสิบเรานับช่องละหนึ่งได้นะสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่สิบเก้าอายุสิบย่างสี่สิบเก้าเนี่ยมันตกตรงดาวอาทิตย์ ถ้างั้นเราก็ต้องใช้วงตรงดาวอาทิตย์เนี่ยดาวอาทิตย์นับตรงนี้เลยนะพอดาวอาทิตย์อายุตกตรงช่องไหนก็นับตรงช่องนั้นเป็นบริวารอายุเดชสีคือนับทักษะไปเลยแล้วก็ไอ้ทักษะตรงนี้มันตกอะไรเอาทักษะตรงไอ้เลขพวกนี้ค่ะมาใส่ลงไปในช่องอันนี้ในช่องของเราเราเขียนให้ละเอียดเลยนะเพราะว่า อย่างเราเราไม่ต้องเขียนเราเรารู้ว่าช่องมันเราจำได้ว่าช่องแต่ละช่องมันหมายถึงอะไรแต่ว่าอย่างถ้าน้องๆเพื่อนๆจะเรียนนะคะเราก็จะได้รู้ทักษะของแต่ละช่องว่ามันหมายถึงอะไรแล้วอ่านลายมือเราออกไหมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราอ่านให้นะอันนี้คืออัตตะหินะทานังปิตามาตาโภคามัชชิมาตนุกดุมภาสาชาพันธุปุตตะอลิปัตตนิมรณะสุภกรรมะลาภพยายะทาสีทาสานะ จำง่ายๆก็ได้เรื่องจำกรรมะกรรมะคือการงานเอ่อกระดุมพระทานังการเงินปัตตนิคือเรื่องคู่เรื่องหุ้นหุ้นส่วนคู่สัญญาเนี่ยเราจำตรงนี้ก็ได้จำไอ้หลักใหญ่ๆไว้ดูเรื่องการงานการเงินความรักการงานก็คือกรรมะการงานการเงินก็คือเอ่อกระดุมพระทานังการเงินคู่ก็คือปัตตนิคู่หรือหุ้นส่วนคู่สัญญากรรมะก็คือการงานนะมันเราก็จะจำไม่กี่ช่องอลิคืออลิคือหนี้สินหนี้สินโภคาเนี่ยโภคาตรงนี้หมายถึงอะไรคลิปก่อนๆเราอธิบายละเอียดเลยนะว่าแต่ละคลิปเนี่ยมันหมายถึงอะไรถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะเรียนจริงๆลองย้อนไปดูก็ได้เพราะว่าเราจะสอนละเอียดเลยว่าแต่ละคลิปเนี่ยมันหมายถึงอะไรเรือนนี้หมายถึงอะไรเราเราสอนละเอียดไปเลยนะแต่อันนี้เราจะมาภาคพยากรณ์แล้วนะภาคพยากรณ์แต่เราก็จะทวนของเก่าๆว่าแต่ละแต่ละเรือนความหมายมันแปลว่าอะไรเราจำหลักใหญ่ๆก็ได้การงานการเงินความรักจะได้แบบไม่สับสนมันก็ง่ายเอาไปดูเล่นๆสนุกๆนะไปดูเออลองลองมาตั้งดวงดูซิว่ามันเป็นยังไง นะตรงเนี้ยเนี่ยดวงคนเนี้ยดวงเนี้ย มีปัญหาเยอะนะปัญหาเยอะเลยแหละเพราะอะไรรู้มะ หินะกาลีเอางี้เดี๋ยวเราทายเรื่องดีก่อนแล้วกันเดี๋ยวทายเรื่องไม่ดีตกใจมันมันอาจจะผ่านมาแล้วนะเพราะมันผ่านมาแปดเดือนอะไรที่ยังไม่เกิดอีกสี่เดือนจะเกิดนะนะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาดูที่ไอ้ตรงตรงไหนกาลีนี่ไหมบริวารอายุเดชสีมูละอุสหมนตรีกาลีสุกสุกกาลีสีสีอยู่ตรงนี้เลยเราก็เอาไอ้ตรงนี้มาใส่นะตนุกระดุมผ้าสายชะเนี่ยตรงเนี้ยบริวารอายุเดชสีมูละอุสหมนตรีกาลีมาใส่แต่ละช่องเนี่ยค่ะของเขาสีคือดาวเลขสี่เลขสี่แปลสีมาอยู่ตรงไหนสหชะสหชะหมายถึงเป็นสีหมายถึงอะไรเพื่อนฝูงญาติพี่น้องการติดต่อการเจรจาการเดินทางสีถือว่าดีกาลีนี่ไม่ดีนะแล้วอีกอันหนึ่งทำไมรู้มากรรมะเป็นสีกรรมะเป็นสีนะเราทายได้เลยว่าจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถ้าไม่ได้ทำงานเออถ้าไม่ได้ทำงานเป็นบริษัทหรือว่าราชการเนี่ย ถ้าเป็นทำงานบริษัทราชการหรืออะไรเงี้ยถือว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนเลื่อนตำแหน่งนะแต่ถ้าเป็นทำกิจการส่วนตัวก็ถือว่าปีนั้นนะกิจการส่วนตัวดีมากเลยนะหมายถึงว่าเรื่องการงานดีนะดีแล้วส่วนที่ไม่ดีมันอยู่ตรงไหนส่วนที่ไม่ดีมันอยู่ตรงนี้เราทายเรื่องดีไปแล้วมันจะมีสามฐานนะเราทายหมดทั้งสามฐานแต่ว่ามันอาจจะมาอย่างใดอย่างหนึ่งนะหนึ่งคือสาชะคือเพื่อนฝูงการติดต่อการเจรจาทุกอย่างดีแล้วกรรมะเนี่ยถือว่าการงานเนี่ยดีการงานดีเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนหรือว่าการงานกิจการเจริญก้าวหน้าดีแล้วอายุทำไมรู้มะพี่นับอายุของสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าในช่องหนึ่งมันมีเจ็ดช่องเราจะนับทีละหนึ่งก็ได้อายุละสี่สิบเก้านับไปว่าสี่สิบเก้าเนี่ยมันตกตรงไหนเราจะนับหนึ่ง สอง สามก็ได้แต่เรามันนานอ่ะเรานับช่องละเจ็ดนะช่องนึงมันมีเจ็ดใช่ไหมแล้วก็นับเหมือนท่องสุดคูณนะเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด หก สี่สิบสอง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าอายุสี่สิบเก้ามาตกตรงมัชชิมาตรงเลขสี่และเลขสี่มันมาอยู่มันจะมีสามฐานเลขสี่มาอยู่ตำแหน่งไหนบ้างเลขสี่มันอยู่ตรงนี้เลยสาชะ เป็นสีถือว่าดีแล้วก็กรรมะเป็นสีถือว่าดีถ้างั้นปีที่ผ่านมาอายุสี่สิบเก้าเนี่ยนะอายุสี่สิบเก้ามันจะก็เกี่ยวข้องก็มีอยู่สามอย่างคือเรื่องการงานอายุตกการงานในการงานดีมากเลยนะการงานดีเลื่อนมั่นคงหรือว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนแล้วก็ไอ้สหัชชะก็คือเพื่อนฝูงญาติพี่น้องเป็นสีก็ถือว่าดีช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีติดต่อการติดต่อการเจรจาการเดินทางสัจชะหมายถึงการเดินทางได้ด้วย ถือว่าดีปีนี้ถือว่าดีแล้วพี่เราจะมาทายว่าส่วนที่ไม่ดีแล้วนะว่าอะไรตรงนี้ดีไปแล้วนะดีใจไปแล้วใช่ไหมตรงนี้ก็ จะเศร้านะป่ะส่วนใหญ่นะคนที่มาดูดวงอะถ้าจะมาดูดวงนะมันจะต้องมีปัญหามีปัญหาแล้วล่ะถึงจะมาดูถ้าเกิดไม่มีปัญหาเขาก็จะไม่มาดูกันหรอกใช่ไหมก็ไม่อยากรู้พอมีปัญหากุ้มใจก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยฉันปีนี้จะเป็นยังไงมั่งเอาละนะ มารับรับรับให้ได้นะ หนึ่ง เอ่อพยยะกาลีมันมีสามฐานนะพยยะกาลีเราทายอะไรพยยะกาลีคำเรื่องลับๆไม่เปิดเผยปิดบังซ่อนเร้นจะมีปัญหามันจะถูกเปิดเผยนะแล้วอีกตัวหนึ่งดูซิ ปุตตะกาลีปุตตะกาลีหมายถึงบุตรบริวารคนรอบๆข้างเนี่ยไม่ดีเลยหรือว่ามีหรือรักใหม่ๆงานใหม่ๆที่คิดเริ่มอะไรงานใหม่ๆเนี่ยมันก็จะไม่ดีนะแต่ว่า อีกตัวหนึ่งหินะกาลีหินะกาลีเนี่ย เจ็บป่วยหรือจะเจอเรื่องร้ายๆนะ จะให้ฟันธงไม่เรื่องอะไรมันน่าจะมาตรงจุดนี้มากกว่าให้ระวังเรื่องร้ายๆเข้ามา หรือว่าความรักถูกเปิดเผยไปกิ๊กมีกิ๊กมีเมียน้อยเปล่าถ้ามีเมียน้อยเมียหลวงจับได้นะเพราะว่าอะไร มันมีฐานล่างชิ่งไปเจอตรงปัตตนิปัตตนิหมายถึงเรื่องคู่เห็นไหมเนี่ยในเมื่อดาวศุกร์กาลีข้างล่างดาวศุกร์ก็ต้องมันเป็นดาวศุกร์น้อยกาลีน้อยกาลีน้อยมันก็มีผลแต่มันไม่ได้มีผลร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนอยู่ฐานข้างบนมันอยู่ฐานข้างล่างแต่มันมันชิ่งไปเจอตรงไหนรู้ไหมเจอตรงนี้เลขหนึ่งเลขหนึ่งคืออะไรเลขหนึ่งคือ กาลีชิ่งไปเจอเลขหนึ่งเลขหนึ่งคืออะไรเลขหนึ่งคือเรื่องคู่ คู่ปัตตนิคู่หรือหุ้นส่วนคู่สัญญาแล้วอีกตัวหนึ่งปิตาคือพ่อไม่ถึงพ่อเจ็บป่วยก็ได้หรือคู่เจ็บป่วยหรือคู่มีปัญหาเรื่องคู่ก็ได้นะเพราะว่ามันชิ่งไปเจอแล้วทำไมที่ว่าจะมีปัญหาเรื่องคู่เพราะอะไรเพราะว่าอะไรมันเรามาอ่านตรงนี้พยายะพยายะกาลีคือเรื่องลับๆไม่เปิดเผยปิดบังซ่อนเร้นจะมีปัญหา นี่ไงมันเลยมันเลยชิ่งไปเจอว่า ไปแอบมีกิ๊กหรือเปล่าเพราะว่าอะไรชีวิตมันจะเจอเรื่องร้ายๆหรือเนี่ยหินะกาลีมันจะทายได้อย่างหนึ่งคือหนึ่ง ชีวิตจะเจอเรื่องร้ายๆเข้ามาสอง เจ็บป่วย เจ็บป่วยแต่ว่าบางคนอายุบางคนที่เราเคยทายบางคนอายุตก ตกหินะ เจ็บป่วยหรือว่ามันไม่ดีอะแต่อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้กาลีก็คือจะเจอเรื่องร้ายๆเข้ามาเท่าที่ประสบการณ์เคยเคยที่ผ่านมาเคยดูให้คนอื่นอะทำไม หินะกาลีอะเจอเรื่องร้ายๆเขาไปเป็นมีเขาไปเขาไม่มีกิ๊กอะมีกิ๊กกับ เอ่อ คนนั้นเขาเป็นผู้หญิงเขาไปมีกิ๊กกับคนที่มีครอบครัวแล้วตอนนี้เมียเขาจับได้เขาก็มาตามมาอาละวาดมาทะเลาะตบตีกันเลยนะมันก็คือนั่นคือ กาลีและความลับตรงนี้ความลับจะเปิดเผยก็คือเราอาจจะไปเป็นมีกิ๊กหรือเปล่าเพราะว่าดูแล้วเนี่ย หลังหลังจากวันเกิดไปแล้วเนี่ย มันจะมีเรื่องความรักเข้ามาความรักก็คือดีนะแต่ว่าเอาตรงนี้ให้ผ่านตรงนี้ไปก่อนนะเพราะว่าอีกไม่กี่เดือนละนะถ้าอย่างนั้นตรงนี้ให้ทายได้เลยว่า มันยังบอกเลยว่าอะไรรู้มะมีหนี้สินอยู่นะถ้าเรื่องการเงินเขาบอกว่าอะไรนี่จะทายเรื่องการเงินแล้วนะเพราะว่าอะไรมูในเนี่ยบริวารอายุเดชสีมูละมูละคือเลขเจ็ดการเงินเลขเจ็ดเนี่ยมันคือมูละมูละก็คือคือก้อนหนึ่งอะมูละมันมาอยู่ตำแหน่งไหนมูละอยู่ตำแหน่งทานังเห็นไหมทานังเนี่ยอ่านหนังสือพี่ออกป่ะเขียนไว้นะเขียนหนังสือเขียนหวาดเขียนสวยๆเขาไม่ค่อยเป็นหรอกทานังหมายถึงการเงินมูละมูละทานังก็คือจะได้เงินก้อนจะได้เงินก้อนหนึ่งแล้วอีกอีกตัวหนึ่งมันมาสองตัวนะอีกตัวหนึ่งทำไมรู้มั้ยอลิ อลิตกสี อลิมูละอลิมูละนี่ทายว่า มันจะได้มีหนี้อยู่ก้อนหนึ่งอะแต่ทำไมรู้ไหมฐานล่างมันเป็นสีมันชิ่งไปเจอมันชิ่งไปเจอมันอาจจะเป็นว่าเราอะจะได้เงินก้อนด้วยจะได้เงินก้อน แล้วก็อลิตกสีก็แปลว่าอลิตกสีเนี่ยหมายถึงว่าศัตรูจะกลับมาดีหรือหรือมีหนี้สินเนี่ยเราก็อาจจะมีเงินไปใช้หนี้ใช้สินเขาเพราะว่ามันอยู่ฐานล่างมันไม่ได้มาเจอร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ฐานบนนะแต่ว่าที่แน่ๆคือจะได้เงินก้อนเงินก้อนเนี่ยเห็นไหมอลิ อลิมูละทานังทานังมูละเนี่ยคือจะได้เงินก้อนนะถ้าอย่างนั้นปีนี้อายุตกตรงนี้นะอายุตกตรง เอ่อกรรมะการงานอายุตกนี่ถ้าอย่างนั้นตรงนี้อย่างที่บอกค่ะว่า ให้ระวังเรื่องร้ายๆเข้ามาหนึ่งระวังเรื่องร้ายๆเข้ามาสองทวนนะทวนนะเดี๋ยวจะงงสับสนแล้วเราก็พูดเยอะ หนึ่งจะเจอเรื่องร้ายๆเข้ามาสองบุตรบริวารมีปัญหาคนรอบๆข้างมีปัญหา สามเรื่องลับๆไม่เปิดเผยปิดบังซ่อนเร้นเนี่ยมันจะมีปัญหามันจะถูกเปิดมันจะมาข้อเดียวนะมันจะไม่ได้มาหมดทุกข้อทั้งสามฐานนะมันจะมาฐานเดียวแต่ว่าจะให้เราทายฐานหนึ่งเราจะให้บอกโป๊ะเชะไหมว่าอะไรเราเราเดานะเราเดาเราเห็นตัวเลขตรงนี้เราเดาว่าอาจจะมีเรื่องผู้หญิงเข้ามาใช่ไหมแล้วแฟนจับได้แฟนจับได้ก็จะมีปัญหาเนี่ยอาจจะต้องมีปัญหาเรื่อง เออไม่จากเป็นก็จากตายอะนะน่าจะจากใช่ไหมล่ะเพราะว่ามันบอกตรงนี้หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็เป็นอย่างนี้ก็ได้คู่เจ็บป่วยคู่เจ็บป่วยหรือว่า คู่จะมีปัญหาเรื่องคู่หรือคู่เจ็บป่วยมันทายได้ตรงนี้นะ เนี่ยเพราะว่าฐานเนี่ยตรงมันบอกถ้าอย่างนั้นตรงนี้ก็มีอย่างนี้แหละค่ะจะได้เงินก้อนนะหนึ่งจะได้เงินก้อน เอาเรื่องที่ดีกว่านะหนึ่งจะได้เงินก้อนสอง การงานเนี่ย จะได้งานถ้าเกิดว่าคนตกงานก็จะได้งานใหม่หรือคนที่ทำงานอยู่แล้วก็จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนถือว่าทำกิจการส่วนตัวก็การงานดีตอนนั้นปีนั้นน่ะดีนะดีการงานดี ใช่ไหมแล้วก็อีกอันนึงคืออายุอายุมาตกตัวเองเนี่ย ให้ระวังตัวเองเจ็บป่วยไปบ้างนะมีเจ็บป่วยอะไรไหมเพราะว่ามันผ่านมาแล้วหลายเดือนนะตัวเองเจ็บป่วยเพราะอะไรหินะกาลีมันก็ทายได้ว่าตัวเองเจ็บป่วยได้ด้วยนะหนึ่งตัวเองเจ็บป่วยมีแบบเจ็บป่วยหนักอะกาลีเนี่ยมันคือไม่ไม่ดีอะนะหรือว่าเจอเรื่องร้ายๆเข้ามามันจะเป็นอย่างนี้เพราะว่าตามหลักที่เนี่ยเขาจะทำมันจะทายอย่างนี้กาลีเนี่ยกาลีมันตกหินะทายเลยว่าจะเจอเรื่องร้ายๆเข้ามาหรือว่าเจ็บป่วยนะแล้วก็ปุตตะกาลีพยายากาลีก็คืออย่างที่บอกไปว่าจะมีปัญหา ความลับถูกเปิดเผยแล้วมาดูฐานล่างที่มันชิ่งไปเจอนะมันชิ่งไปเจอตรงนี้มันอาจจะว่ามันไม่ได้มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมาแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันอาจจะเป็นไปได้ที่มันจะเข้ามาสีตกสีมันชิ่งมาเจอตรงไหนนี่เจอตรงอลิอลิ อลิคือตกสีก็ถือว่าบางทีถ้าเรามีเรามีหนี้อยู่ก้อนนึงเราอาจจะใช้หนี้หมดนะเพราะดูแล้วว่าเราจะได้เงินก้อนได้เงินก้อนแล้วไปใช้หนี้หรือเปล่าเพราะดูเนี่ย เนี่ยจะได้เงินก้อนการเงินจะได้นะ แล้วก็ อุตสาหะ และอีกอย่างนะอุตสาหะนี่คือความคิดบางทีก็อ่านแล้วเราก็งงๆว่าเออเนี่ยเราลืมลืมลืมไปนะอ่านแล้วก็ลืมลืมทายตรงนี้คิดเปลี่ยนแปลงโยกย้ายด้วยใช่ไหมเพราะอะไรรู้ไหมอุตสาหะไปเกาะตรงไหนอุตสาหะเกาะตรงพันธุพันธุอุตสาหะพันธุอุตสาหะเนี่ยเราแปลได้เลยว่าคิดเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ ที่ทำงานมันได้หมดหรือว่าเนี่ยเรื่องเรื่องเรื่องบ้านเรื่องรถพันธุคือเรื่องบ้านเรื่องรถแต่เราคิดว่าตรงเนี้ยคิดเปลี่ยนแปลงโยกย้ายมากกว่า นะเพราะมันบอกสองอันเลยเนี่ยคิดเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่นั่งที่นอนลาภะคือที่นั่งที่นอนที่ทำงาน หรือว่าเราจะย้ายงานใหม่ย้ายมาแล้วมั้งเพราะว่ามันผ่านมาตั้งแปดเดือนแล้วว่าใช่ไหมที่ว่าอยากรู้ว่าอะไรจะของเราปีนี้จะดีไหมหรือว่าไม่ดีก็มีอย่างที่บอกกันแหละว่าจะเจอเรื่องร้ายๆเรื่องคู่ก็ให้ระวังจะมีปัญหาเรื่องคู่นะหรือคู่เจ็บป่วยเป็นไปได้คู่เจ็บป่วยหรือว่าปิตาคือพ่อพ่อกาลีเนี่ยพ่อหรือว่าผู้ใหญ่ผู้ชายก็เป็นไปได้เพราะว่าปกาลีหมายถึงสิ่งที่ไม่ดีจะมีปัญหาแล้วมันไปอยู่ตรงไหนไปอยู่ตรงเจ้านายหรือพ่อผู้ใหญ่ผู้ชายคู่คู่หมายถึงคู่รักคู่สามีคู่ภรรยาคู่หุ้นส่วนเรามีไหมมีหุ้นส่วนไหมตรงนี้ค่ะตรงนี้ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะตรงนี้เราก็นะคะตรงนี้ก็จะเป็นทายเรื่องการงานการเงินความรักการเงินก็ดีจะได้เงินก้อนความรักก็ถือว่าไม่ค่อยดีอ่ะปีนี้ไม่ค่อยดีเรื่องความรักอ่ะเรื่องคู่บุตรบริวารรักใหม่ๆอะไรเงี้ยจะมีปัญหานะเท่าที่ดูมานะคะตรงนี้ค่ะตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วถ้าว่าสงสัยเรื่องเขาก็อยากจะถามว่าเออปีนี้เป็นเป็นยังไงเนี่ยค่ะ ถือว่าดีนะชีวิตตกสีตกสีของปีนี้ดีดีเรื่องงานเรื่องเงินแต่ว่าไม่ดีเรื่องคู่ เรื่องคู่หรือว่าจะมีการเจ็บป่วยหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเราเจอกันต่อหน้าเนี่ยเราก็สามารถที่ว่าเราจะรู้คือเขาก็จะตอบโต้กันเราว่าเออมันลักษณะนี้ถามมาเนี่ยเราจะตอบได้เป็นลักษณะเนี้ยแต่ว่าอันนี้เราเราเราก็เหมือนพูดคนเดียวอ่ะเห็นแต่ตัวเลขมาแต่ตัวเลขตรงนี้มันบอกบอกได้เลยว่าแม่นเราเราเราพิสูจน์มาแล้วค่อนข้างแม่น เราดูมาเยอะอะดูตอนอยู่เมืองไทยดูมาเยอะมากตรงนี้มันค่อนข้างแม่นตรงแล้วเอามาตัวตัวเราเองไปเกณฑ์นะก่อนที่เราจะดูคนอื่นเราต้องมาดูตัวเองก่อนว่าเฮ้ยมันตรงไหมมันแม่นไหมหลักที่เราเรียนมาเนี่ยแล้วมันตรงตรงแม่น นะคะ แม่นเวอร์แม่นเวอร์ถ้างั้นก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะถ้าสงสัยอะไรก็เขียนมาถามนะเดี๋ยวเดี๋ยว ดูไว้ให้นะคะถ้าหากชอบก็กด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ